สวัสดีครับอาจารย์ปู่ไตร
ครับ
ครับและสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนในไลฟ์นะครับ ตอนแรกก็ว่าไม่ได้ซื้อแล้วแหละแต่มันยังไงไม่รู้ไปซื้อตอนบ่ายสามโมงครึ่งมันก็เลยได้ มันดนจิตดนใจยังไงไม่รู้
ได้อะไรครับ
ก็สามแปดแปดสามมันเอ๊ะมันทะเบียนรถอาจารย์ปู่มันแปดสามตัวหน้านี่แล้วก็แปดหกตัวหลัง
อืม
ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ซื้อเพราะว่า อุ้ย ลืมซื้อแปดสามสามแปดเอาซะหน่อยไปซื้อบ่ายสามแล้วนะอาจารย์บ่ายสามโมงสามสิบ
อ่า ปฏิโท
ใช่มีหลักฐานทนโทษเลยอ่ะอยู่ในไอ้ นั่นนะ <laughs> อยู่ในใบเสร็จการสั่งซื้อ สามสิบบาทไอ้
อ่าก็ทีนี้หมอหมาย
ดีได้ค่าน้ำมัน
เคยเคยมานอนภาวนาที่นี่
ครับ
เคยมานอนภาวนาที่นี่แล้วก็
ใช่ ก็ ใช่
เล่าประสบการณ์ความฟังกับปู่ท่านหน่อย
ก็ผมไป ผมไปสวดมนต์เมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนที่แล้วเนาะ น่าจะเป็นเดือน ตุลานะใช่ไหมครับอาจารย์ยี่สิบสี่ตุลา
ใช่ ใช่
แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ผมก็ไปสวดมนต์ให้ปู่ฟังตอนช่วงสี่โมงเย็นแล้วผมก็ ขอปู่วันนั้นผมก็จุดธูป ผมก็ได้เลขไอ้เลขธูปหกห้าหก แล้วทีนี้ผมก็ลองขอปู่ขอค่าน้ำมันขึ้นมากรุงเทพ แล้วมันก็ออกออก ออกฮานอยอ่ะหกห้าตรงๆเลยปู่อาจารย์
อืมอืมอืม
ออกตรงๆเลย แล้วแล้วเช้ามาน่ะนะ ผมมาคว้านหาเงินเหรียญมาถึงวังน้อยแล้วหกโมงเช้าผมก็ไปซื้อเลขปู่นั่นแหละหกห้าหกมันไม่มีมันมีเก้าห้าหก แล้วบังเอิญสามตัวหน้ามันมีหนึ่งเจ็ดสี่ <laughs> ก็เลยได้อีกแปดพัน แปดใบเทาอีก <laughs> โชคดีมากเลยวันนั้นนะไปสวดมนต์ให้อาจารย์ปู่ฟังแล้วก็แล้วก็ขอโชคขอลาภท่านว่า
ปฏิโท อืม
ขอให้ได้โชคได้ลาภนะปู่เดี๋ยวลูกจะโอนเงินมาร่วมทำบุญลงทาน พอมา
อืม
อีกวันที่สองผมก็โอนตังไปร่วมทำบุญลงทานกับครูเบนเลย ผมผมเคยได้จากปู่อนันตะสี่รอบแล้วนะครับอาจารย์
โอ้
ผมนับรอบได้เลยอ่ะ
อืม
มันเหมือนเราเราขออะไรก็ได้แต่เราแบบเราไม่ไม่ไม่โลภอ่ะ
อืม
ผมเคยซื้อโลภแล้วอันตัวละสามร้อยตัวละห้าร้อยมันมันไม่ออก <laughs> มันไปออกตัวน้อย
อืม
ๆสงสัยเรา
อืม
เราทำมาแค่นั้นเราก็ได้แค่นั้น แต่ก็ยังดีก็ได้
เออแต่ท่านให้บ่อย
ก็ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆทุกทุกเดือนทุก สิบห้าวันทุกๆถ้าได้ทุกวันอย่างนี้ก็
อืม